สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สิบเก้า เดือนสิบสองปีหกสามทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวคลื่นชนให้ได้ชมครับผม สำหรับท่านที่ตามหาคลื่นชน รอบไกลนี่ก็เดี๋ยวทักมาได้ครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะชมรายละเอียดสินค้า ก่อนจัดส่งครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น คลื่นชนล้อมไก่ครับผมคลื่นชนล้อมไก่ ความยาวของหลักก็อยู่ที่เก้านิ้วครับผม นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดกันไกลๆครับผม นี่ครับ เป็นหลักสแตนเลสแท้ครับผมเป็นหลักสแตนเลสแท้ สายหนา พี อี ต่อแบบล็อกครับผม นี่ครับสำหรับท่านที่ ตามหาคลื่นชนล้อมไก่ก็ทักเข้ามาได้ครับผมตัวนี้คือ เปิดขายใส่ปีใหม่ครับผมต้อนรับปีใหม่ชุดละห้าร้อยบาทครับผม นี่ฮะชุดละห้าร้อยบาทเป็นคลื่นชนล้อมไก่ เนี่ยก็เป็น รายละเอียดสั้นๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้มารีวิวแจ้งให้ได้ทราบครับผม ตอนนี้ก็กำลังจัดแพ็คของที่นำส่งกับผมก็ถือโอกาสมารีวิว แจ้งให้ได้ทราบครับสำหรับท่านที่ อยากได้ คลื่นชนล้อมไก่ก็ทักเข้ามาได้ครับผมห้าร้อยบาทร่วมส่งครับผมเป็นบริการเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นะฮะ อ่ะก็เป็น รายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ